จ็อบผมเยอะมาก จริงงานผมเข้ารัวๆ เดี๋ยววันนี้อุ้มสองเลยวันนี้กูอยากอุ้มสองโอเคป่ะ
ได้
มึงอุ้มกับกูเดี๋ยวขับ
ได้
R8 แต่ต้องเป็น R8 นะไม่ใช่คันนี้นะไอสัตว์
เอ้ยกูไว้ใจมึงถึงจะเป็น
โอ้ยเฮ้ยวัยรุ่นตอกตอกวัยรุ่นตอกตอกมาแล้ววัยรุ่นตอกตอกมาแล้วแดกเลยแดกเลยแดกเลยช็อตนี้แดกเลย โหโอ้โหไอสัตว์ตอกตอกเลยช็อตนี้ตอกตอก
กูพร้อมละ
เอาดิ วัยรุ่นตอกตอก ไอ้หยอยเดี๋ยวโดนบุกลุกไอ้หยอยถอยวะ ไอ้หยอยหยอยวัยรุ่นตอกตอกนี่หยอยหยอยวัยรุ่นตอกตอก
อุ้ย รถโยก โอ้ยหัวกูเกือบโยก
เดี๋ยวกูเองปล่อยเลยเดี๋ยวกูเอง
เอาไอ้หนุ่ม
หัวกูจะโยก พี่ไหวพี่ไหวไหวปล่อยพี่ไหวเลย
ไอ้สองกูเอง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 
พี่ไหวไหว
จะเดินมาทำเฮียกันเยอะแยะ
สองกูสองไอ้สองกูเองไอ้สองกูเองไอ้สองกูเองไอ้สองกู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 ตาย
เรียบร้อย
ใครมันมือวะไอ้จียอ
กูก็เฮียแล้วไอ้เหี้ยกูแทงมึงไอ้สัตว์ ไอ้หนอมึงโยนเกมได้ป้ากูขอละเหรอ
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ก้อนไอ้เหี้ยไอ้ก้อนเหม่อแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยโยนเกมไม่ผ่าน
ยังไงใบก้อนมึงโดนแล้วกูบอกแล้วครับ
เปิดรถ
ไม่มีน้ำมันละ
วัยรุ่นตอกตอกอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยวัยรุ่นตอกตอกไม่มีใครล้มเลยตรงนู้นไอ้สัตว์
คันนึง
วัยรุ่นตอกตอก ตอกตอกหน้ามึงอะ
ข้างหมาดิ
แล้วไปตายในพื้นปูนเขาด้วยเง้อไอ้เหี้ยหยอย
น้องอยู่ตรงนี้
เจริญแล้วไอ้เฮียห้ามคลิกซ้าย แม่งไม่ให้กูคลิกซ้ายค้างไหวอ่ะ
ใช่เหรอ แล้วไอ้นี่น้ำมันยังไงอ่ะ
ได้ AED คืน
ห่ออะไรเปล่า
เนี่ยเฮียได้แค่เนี้ย
ห่ออะไรเปล่า
ห่ออะไรบ้าเอ้ย เอ้ย
พอ
แป๊บนึง
เอ้ย
ไม่น่าพอ
ห่อไข่วะน่ะ
เฮ้ย
ก้อนในเด็ก
เฮ้ยเอาว่ะช็อตนี้
ไอ้เฮียทุเรศ
ช็อตนี้ยังไง
ห่อเลยเหรอ
เอาดิ ช็อตนี้ยังไง
ไปเล่นมา
เฮ้ย เฮ้ยเขามาว่ะวันนี้เขามาเขาประเดิมเขาประเดิม เฮ้ย เอาแล้วเข้าห้องน้ำ ประตูอยู่ด้านขวาครับพี่ เฮ้ยพี่ทำเป็นเล่นไป พี่ อย่าละ
ศพใครเอาไปเล่น
เฮ้ยพี่เกียร์เอาพี่หอไม่ปรึกษาใครด้วยวะ
ไหวเอาปะเอาไป
ศพใครอะ
ไอ้บ๊อบ
พี่หอไม่ปรึกษาใครเลยอะ อ้าวฮัลโหล พี่ ไม่มีใครสนใจเอาหอเลย เอา เกี่ยงกันแล้ว ไม่มีใครเอาไม่มีใครกล้ายังไงฮะ มีใครมีลุกเอาไหมหยิบนี้หยิบอยู่หยิบอยู่
เอาไปเล่นก็เอาไปเลยเด้อ เดี๋ยวตำรวจมาเด้อ
ตำรวจมาไวจัง
เหรอ รอมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
จะเอาไปเล่นก็เอาออกเลย
วันนี้เข้าไวจัดเลย23 คน
ฝากบอกทุกคนนั่น reset กันด้วยเล่นเองก็ได้
ผักมาไหมครับวันนี้
ไม่แน่ใจแป๊บนึงอย่าเพิ่งเบิกนะ
มันอุ้มท่านี้ไม่ได้ฮัลโหล แล้วกูกดนี่กด ช่วงนี้เขา top form ใจเย็น แต่มันจุ่มพื้นเลยนะผมแค่ลองดูเฉย แม่งจุ่มพื้นหายไปเลยอะ ถ้าทำได้โคตรเกรียนอะ ตอนแรกผมก็กะจะทำเหมือนกันนั่นแหละแต่เห็นบอกว่าใบไงก็เลยไม่ได้ทำ เล่นเสียงฮอว่ะ เมื่อไหร่เซิร์กจะมาวะ ขอบมากครับเจเทนขอบมากครับขอบมากครับเทนขอบมากครับ สี่ศตวรรษทศวรรษหรือว่าละเอ๋อนะอยากเอ๋อครับฮะ อย่าเอ๋อเลย ใจเท่นระลึกขวัญน่ะ โอ้โห R8 โคตรมันเลยวันนี้ผมจะขับ R8 ไปซื้อต่อแล้ววันนี้ผมจะอุ้ม2ด้วย อยากอุ้ม2อ่ะ หมดไล่ทั้งสองนออะไรเงี้ย โคตรมันเลย ขอบมากครับจูริพัส จิรพัสเหรอขอบมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับกดซับนะครับมาผมขอบมากครับ พาเลยอยากได้ซับสักพัน วันนี้คนน้อยครับเล่นไอ้นี่ไม่ได้เขาเรียกว่าเล่นอะไร เล่นบ้านไม่ได้คนน้อยเล่นบ้านไม่ได้ ขอบมากครับ ก็เกียร์เหรอ ขอบมากครับขอบมากสำหรับกดซับครับขอบคุณมากครับ อาชาปองเหรอ รถอะไรอ่ะ ไม่เห็นนะ วิ เซนี่ขอบมากครับไม่ใช่ดิ จิมนัสชานนท์ขอบมากครับขอบมากกดซับ2 เดือนนะครับขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณเบฟครับสำหรับการ gift sub 1 sub นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ กาชาใหม่มาแล้วอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้ตำรวจมาแล้วยังไงเลยเลี้ยวขวาดิอยู่ลายรถไฟอะเทาโหลผิดลายหรือเปล่าตำรวจ ตายแล้ว ไม่อ่านลายกลุ่ม เฮ้ยอาวันมาช็อตนี้อาวันยังไงอาวันเห็นผมหรือไม่อาวันล้มครับจังหวะนี้ตำรวจสวนมาเห็นครับ เขาขับสวนไปแล้ว ตำรวจเห็นเอ้ยเรียบร้อยเส้นทางเข้าบ้านอยู่ไหนโอ้ไอ้ไทยมา แต่โดนบัมไม่เข้าอาวันมาอีกหนึ่งยังไงครับรถโดนชนมาเล็กน้อย <laughs> จังตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ ว่ากูไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอ๋อเลย เปอร์เซ็นต์การเอ๋อผมอยู่ไหนครับเนี่ยไม่มีหรอกครับจังหวะนี้ Go to my home อ่ะเอ้ยอาวันจ๋า ยิงอีก ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าไม่เหมือนที่คุยกันไว้กันเลยอ่ะไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะ แตกหมดนะฮะไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะอาวันกูไปแล้ว ไม่เหมือนที่คุย
พังแล้วพังแล้วพอ
แล้วพังแล้วดูบ้างตลอด
ทีละคนทีละคน
แน่นๆนะครับล็อกแน่นๆนะครับ
รวบแล้วยิงซ้ำยิงซ้ำ
ขึ้นรถผมนะครับล็อกแน่นๆนะครับล็อกแน่นๆนะครับ
ดูรถเขาคันหนึ่งเช็ครถเขาคันหนึ่งเช็ครถเขาคันหนึ่งคนหนึ่งเช็ครถ
ส่งให้พี่
รถใครดูรถรับผิดชอบรถด้วย
ไปให้ฮอไปให้ฮอออกไปให้ฮอ
เคฝากเอาไปทำอะไร
เคสหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับคุณตำรวจ
เคสหนึ่งอยู่ในบ้าน
วางไว้วางไว้
ไม่เอาฮอไปเอาฮอไปให้
พี่ก้องพี่เพิ่งตื่นไหมน่ะดูเสียงพี่เพิ่งตื่นไหมดูเสียงนี่
ตื่นนานแล้ว